ไปโดโดสองโดสองทำไง อ่า แล้วก็ตรงไหนคือโด ตัวนี้คือโดใช่ครับ อ่า โดสามโดสามหายังไง นี่โดสามหน้าคีย์ดำคู่ด้านซ้าย คีย์ขาวก็คือโดสามอืม นิ้วไหนกดก็ได้ อ่า โดสี่อยู่นี่ลูก โด middle สี่ใช่ โดห้าอ่าหาโดห้าขยับไป โดห้าอยู่ไหน นี่นี่โดห้าอ่า โดหกนู่นชุดต่อไป ไม่ใช่ ไปอีก เออ นี่โดมานั่นเลย มองโน้ตมองมองเป็นเปียโนก่อนนี่โด แล้วก็โดเจ็ดใช่ โดเจ็ดอยู่นี่ นี่ลูกหน้าคีย์ดำคู่ พี่วายุต้องจำด้วย ไม่ใช่กดอยากจะกดก็กดลูกเราต้องคิดด้วย เออนั่นแหละโด โดอยู่นี่ แล้วก็โดตัวสุดท้ายคือโดแปดตัวนี้ อืมอ่าโด middle C อ่ะเอานี่ middle C ว่าง